PRK ต้องเตรียมเรื่องการพักเลยแหละเพราะว่าไม่สามารถที่จะทำงานได้ในวันรุ่งขึ้นเลยต่างจากวิธีอื่นวิธีอื่นเนี่ยบางทีวันรุ่งขึ้นเนี่ยขับรถมาเองวันรุ่งขึ้นทำงานได้แต่ PRK ไม่มีทางเลยนะคะยังไงจะต้องมีความระทมทุกข์อยู่ระดับหนึ่งนะการนัดเนี่ยส่วนใหญ่บางคนก็นัด day 1 บางคนก็นัด day 3นะคะพอนัดเสร็จก็มาดูค่อยๆดูแผลจนแผลหายพอแผลหายแผลติดดีแล้วก็จะเอาคอนแทคเลนส์ออกให้ และ ก็จะเริ่มให้ยาสำคัญคือยากันฝ้าเลยนะยากันฝ้าก็จะเป็นยาสเตียรอยด์ค่ะให้หยอดนานจนฝ้าหายซึ่งส่วนใหญ่โดยเฉลี่ยก็ไม่เกิน3เดือน เพราะฉะนั้นพวกเราก็ต้องรู้ว่าการให้ยากันฝ้านั้นแล้วบอกให้หยอดเนี่ยจำเป็นต้องหยอดโดยที่คุณหมอเขาก็จะบอกว่ายากันฝ้านี่เป็นสเตียรอยด์นะเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องระมัดระวังเพราะว่าสเตียรอยด์ถ้าใช้ไปนานก็จะมีโอกาสเสี่ยงการเกิดต้อหินได้ในบางคน
ค่ะ
ถ้ามีอาการตามัวลงหรือว่าเห็นลักษณะคล้ายๆแสงรุ้งรอบดวงไฟบางทีก็อาจจะต้องไปพบหมอเพื่อเช็คความดันลูกตาว่าความดันลูกตามันสูงจากการใช้ยาสเตียรอยด์หรือเปล่าถ้าสูงเราก็หยุดใช้ยาสเตียรอยด์ทันทีแล้วความดันหายแล้วก็ค่อยมาว่ากันใหม่นะคะ